ครับสวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ ยังอยู่ หน้างานลาดยาง จิกแดกครับนี่ 140H มาเสริมทัพอีกคันหนึ่ง นี่ เจ้าตั๊กแตน สแกนนิฟายหลัง 140H VHP โอ้วันนี้แดดดีมากครับนี่ แดดดีมาก เช้าเช้าเนาะ เช้าเช้า8 โมงแดดดีมาก บทสาไก่ โอ้ หาที่เปิดฝากระโปรงเจอแล้วครับนี่
เจอแล้วเจอ
เจอแล้วเมื่อวานหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอ
เมื่อวานหาไม่เจอ
หาไม่เจอก็กดตรงนี้ครับนี่กด เมื่อวานไม่รู้ว่ากดได้เนาะ
เมื่อวานเราก็หมุน
หมุน
หมุนจนเป็นเกลียวเป็นหายเกลียวมาแล้ว
นี่ เช็คน้ำน้ำมันเครื่อง รถใหม่ก็เช็คครับนี่รถใหม่ก็เช็ค
ไม่ต้องเช็ค
เช็ค
ไม่ได้
ไม่เช็คไม่ได้ครับ
เดินดู
เดินดูให้รอบรถ นี่
ของใหม่
<laughs>
ของใหม่เหรอ <laughs> ของใหม่
คันเก่าไม่เช็คใช่ไหมนี่คัน
เก่าไม่ต้องเช็ค
ไม่ต้องเช็ค
เก่าปล่อยตามสภาพมัน มีอะไรสงสัยไหมตรงไหน
ไม่มีอะไรสงสัยเป็นเครื่องขมิ้น4 สูบเนาะนี่4 สูบ เอาป๋า
360แรงม้า
เดี๋ยวมัน
<laughs> เติมมันคงน้ำมันเครื่องเอ๊ะคนขับรถเกรดในตำนาน ทำไมทำตัวมันคนแก่ได้
ว่า
จะหลุดอะไรอีกวันนี้เนี่ย
มันเครื่องดำจังเลย
มันเครื่องดำจริง <laughs> ป๋าจะหลุดวันนี้อะไรจะหลุดวันเนี้ย
ยังไม่รู้
โอ้ยังไม่รู้ว่าอะไรจะหลุดเนาะเมื่อวานตัวนี้หลุดครับนี่เมื่อวานนี่ เย้ โอ้ คนขับรถเกรดคนนี้หล่อแท้เย้ <laughs> อันนี้เดย บาท เดยเอาคันนี้ทำไม ไม่มาบ่
ใจไม่มา
<laughs> สงสัยไม่มาคันนี้ นี่ อดีตคู่หู ก็มีสติกเกอร์ ยูทูบเบอร์ชื่อดังสมัยเราขับเนาะ สมัยเราขับนี่โปรโมทให้แกหน่อย <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังสมัยเราขับแกก็เคยมารีวิวเราเนาะ ก็ให้สติกเกอร์เรามา นี่ เจ้าตั๊กแตน เกานอก เจ้าตั๊กแตน ก็ เจ้าตั๊กแตนนี้ อยู่ต่างประเทศน่าจะมีใบมีดหน้าครับนี่เป็นแท่นใส่ใบมีดหน้า แท่นใส่กระบอกไฮดรอลิกเนาะมันจะมีใบมีดข้างหน้าตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีใบมีดข้างครับ ย้อนแสงเนาะไปทางนี้ ก็จะมีใบมีดข้างตรงนี้ครับ ใบมีดข้างตรงนี้ก็จะขึ้นมานี้เนาะ สูงๆเนาะ นี่ มาอยู่เมืองไทยแล้วเราก็ ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์เสริมแบบนั้นแต่ตัวนี้ต้องใช้ครับนี่ Scanify ตัวนี้เป็น Scanify ตัวนี้เป็นตัวใส่ ripper ครับ แต่ ripper เราไม่มีเนาะเราไม่ได้ใช้ Scanify เจ้าตั๊กแตน กลายมาเป็นเจ้าสกอร์เปียนแล้วครับ <laughs> ตอนแรกเป็นตั๊กแตนตอนนี้เป็นสกอร์เปียน แมงป่อง เจ้าคู่หู วันนี้พนักงานขับไม่มา ก็น่าจะได้จอดก่อนวันนี้ เมื่อวานฝนตกครับเมื่อวาน ก็จะแห้งแล้วแหละ แดดดีวันนี้แดดดีแต่เช้าเลย เอา หล่อพอๆกัน ความหล่อ ใกล้เคียงกันนี่ เราก็ เปลี่ยนตำแหน่งเนาะมาขับ เจ้า GC คันนี้เนาะ 320 GC New Logo เอาเช็ครถก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ มาเสริมทัพอีกคันครับนี่ สั่นสะเทือนเราเรียบ CS ครับสวัสดีครับ CS11 GC ฮะ ไหลบ่ใส่ดับเครื่องใส่เกียร์เลย อยู่แล้ว ฮะ YouTube CS11GC บทสั่นสะเทือนล้อเรียบนี่ เราก็เอาเครื่องจักรมารุมงานนี้เลยครับนี่
ว้าวเยอะแยะเลย น่ารักอยู่ข้างหน้านั่งเลย เลยเด็ก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอก เลยเด็กที่นั่นน่ะผู้หญิงน่ารักอยู่ข้างหน้าน่ะ
เอาลงเรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาแมคโครขึ้นครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไปเจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ